ได้ค่ะ ว้ายกระเป๋าฉัน
มึงมาขวางหน้ารถทำไมวะ มึงอยากตายเลย
คนจนๆอย่างแกเนี่ยยังกล้าปากดีมาว่าฉันเหรอ ถ้าฉันรู้ว่าแกเป็นแค่กรรมกรก่อสร้าง ฉันไม่เสียเวลามาออกเดทกับคนอย่างแกหรอกนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้จงไอ้จง เหยี่ยวมาแล้ววะ
ไปสิ รออะไรล่ะ
ออนจะถึงบริษัทแล้วค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ว้ายกระเป๋าฉัน เอากระเป๋าฉันมานะคุณ เอากระเป๋าฉันคืนมานะคุณ คุณ คุณ เอากระเป๋าฉันคืนมานะคุณ คุณ กระเป๋าฉัน
มันยังตามมาอยู่ไหมวะ
หายไปแล้ว ไม่ตามมาแล้วครับ
เราจะรวยกันแล้วเว้ย มึงมาขวางหน้ารถทำไมวะ มึงอยากตายเลย โอ้ยโอ้ย
มึงบอกให้เพื่อนมึง ส่งกระเป๋ามาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ็บเออครับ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  ไอ้จงมึงรีบส่งกระเป๋าให้พี่เขาดิโอ้ยโอ้ย
เร็ว
โอ้ย พี่ครับปล่อยผมเถอะพี่ผมเจ็บ โอ้ย
ไปเลยนะ ต่อไปมึงอย่าให้กูเห็นอีกนะ
โอ้ย ครับพี่
นี่ครับ กระเป๋าของคุณ ต่อไปก็ระวังหน่อยนะครับ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องแบบนี้ มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย ฉันขอช่องทางการติดต่อคุณหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องหรอกครับ ถ้าเรามีวาสนาต่อกัน คงได้เจอกันอีกแน่นอนครับ
คุณคะ
ผมขอโทษด้วยนะครับที่มาสาย
นี่ คุณมาออกเดทนะคะ ทำไมไม่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวกันออกจากบ้านซะบ้าง แต่งตัวซอมซ่อ ทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแต่ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหม็นมากเลย น่าอายจริงๆที่ฉันมาออกเดทกับคนอย่างแก
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ระหว่างทางผมเจอเหตุสุดวิสัยนิดหน่อย
ถ้าฉันรู้ว่าแกเป็นแค่กรรมกรก่อสร้างเนี่ย ฉันไม่เสียเวลามาออกเดทกับคนอย่างแกหรอกนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าจะเป็นแฟนฉันเนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอก แค่เอาเงินให้ฉันใช้เดือนละ50,000 บาทก็พอละ ให้ได้ก็คบ ให้ไม่ได้ก็ บาย
กินอะไรกันดี
นั่นสิคะ พี่นุ้ย นั่นไงคะ ผู้ชายคนนั้นไงที่ช่วยแย่งกระเป๋ามาคืนให้ออนไว้เมื่อกี้
นี่คุณมาหาแฟนหรือว่า
หรือว่าอะไร พูดมาสิ คนจนๆอย่างแกเนี่ยยังกล้าปากดีมาว่าฉันเหรอ
ออน เราเข้าไปดูกันเถอะ นี่น้อง ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะ ที่น้องกล้าหาญช่วยแย่งกระเป๋าจากคนร้ายมาคืนน้องสาวพี่ แต่ทำไมน้องต้องรีบขนาดนี้ด้วย รีบจนลืมกระเป๋าของตัวเองเลยนะ นี่กระเป๋าของน้อง น้องลองดูซิว่ามีอะไรหายไปบ้างหรือเปล่า นี่ เงินสดของน้อง นี่กุญแจรถของน้อง
<laughs> นี่ ของพวกนี้เป็นของคุณจริงๆเหรอคะ <laughs> ทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะคะ
แล้วคุณให้โอกาสผมพูดบ้างไหมล่ะ
ใช่ เมื่อกี้ฉันได้ยินคุณพูดว่า ต้องมีเงินให้คุณเดือนละ50,000 บาท ถึงจะมีโอกาสได้คบกับคุณใช่ไหม เรื่องนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ แต่ประเด็นคือ คุณมีค่าพอหรอ น้องคะ รีบเก็บของของน้องแล้วเราไปกันเถอะ
พี่คะ เดี๋ยว
คุณครับ ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยผมแก้ไขสถานการณ์เมื่อกี้ นี่ครับเงิน แล้วก็กุญแจรถของคุณ
แล้วคุณจะตอบแทนฉันยังไงคะ
เอางี้ไหมครับ เย็นนี้ผมขอเลี้ยงข้าว ตอบแทนคุณได้ไหมครับ
น้องคะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้น้องช่วยแย่งกระเป๋ามาคืนให้น้องสาวของฉัน น้องสาวของฉันก็คงสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตไปแน่ๆ พวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณมากกว่าค่ะ ฉันดูแล้วเนี่ย คุณทั้งมีเมตตา มีคุณธรรมจริยธรรม แถมยังหน้าตาดีอีกด้วย เพราะฉะนั้นฉันจะให้โอกาสคุณ ได้ไปออกเดทกับน้องสาวของฉัน อ้าว มัวยืนรออะไรกันอยู่ล่ะคะ ไปออกเดทกันสิ